นี่คือ Leica SL1 นะครับ กล้อง Leica Mirrorless Full Frame ที่ตลาดมือ 2 ตัวเนี้ยราคาอยู่เพียงแค่ 5-6 หมื่นเท่านั้นเอง rate ราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพของกล้องด้วยนะ คุณจ่ายเงินไม่ถึง 60,000 คุณได้ Leica Full Frame มาใช้แล้ว Leica SL1 เนี่ยเปิดตัวมาประมาณ 10 ปีนิดๆแล้ว แต่ก็ยังเป็นที่รักของชาวจุดแดงอยู่นะครับ ก็ใช้กันมายาวๆจนถึงทุกวันนี้ หลายๆคนก็ไปใช้ SL2 SL3 สุดท้ายก็ต้องกลับมาตายรังที่ SL1 อยู่ดี ถึงเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเขาจะสู้กล้อง Leica รุ่นใหม่ๆ ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โฟกัสก็ไม่ได้ดี แต่แล้วไงใครแคร์นะครับ เพราะสุดท้ายก็มาใช้กับเลนส์มือหมุนอยู่ดี แต่สิ่งที่ทำให้กล้องตัวเนี้ยเป็นที่รักของชาวจุดแดงจนถึงทุกวันเนี้ยก็คือสีของเขานะครับ สีของเขามีเอกลักษณ์มากๆ สี JPEG มีความ film look สุดๆนะครับ เป็นสีที่กล้อง Leica ในรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่สามารถทำได้ ถึงสีเขาจะไม่ได้ตรงถูกต้อง แต่มันถูกใจนะครับ เรื่องของสีเนี่ยมันกลบข้อด้อยทุกอย่างทิ้งไปหมดเลย อีกหนึ่งข้อที่เราชอบมากๆเลยคือ EVF นะครับ ความละเอียด 4.4 ล้านนะครับ อันนี้คือกล้องเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะ สุดท้ายเลยคือ body หล่อจัดมีความมินิมอลสุดๆนะครับ ใครอยากเริ่มเข้าสมาคมจุดแดงนะครับ Leica SL1 เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีมาก